ข้าวมาแล้วค่ะกับข้าวเช้านี้มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเจนนี่ธนิดานะคะแล้วก็พบกับคุณพรพันธ์สอนมายุราวันนี้คุณพรพันธ์มีเคล็ดลับอะไรดีๆมาแนะนำเอ่ย
ค่ะ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับเกี่ยวกับไข่เค็มค่ะ
อืม
คุณจินนี่รู้ไหมว่าแบบไข่เค็มเนี่ยทำไมมันถึงเค็ม
หมักเกลือปะคะ
เออใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนอะ <laughs> แต่จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าจริงๆแล้วไข่เค็มเนี่ยมีวิธีบางคนเนี่ยอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมไข่มันถึงเค็มอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงเอ่ยจริงๆแล้วไข่เนี่ยมันมีวิธีการดองเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทก็คือประเภทที่1เนี่ยคือใช้น้ำเกลือนะคะแล้วก็นำไข่ไปหมักไว้ในน้ำเกลือเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้เลยเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนที่จะนำขึ้นมาแล้วก็นำมาต้ม
ค่ะ ค่ะ
หรือนำไปทำเป็นปรุงอาหารอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนเขาก็ใช้ไข่แดงเค็มเนี่ยไปทำซาลาเปาหรือว่าบ๊ะจ่างนี่เทศกาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น
ใช่ใช่
ไข่ที่เป็นไข่เค็มที่ทำโดยวิธีการนำไปพอกกับดิน
อ๋อดำๆใช่ไหมคะเจนนี่เคยเห็น
เออใช่ดำๆใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาพอกเป็นดำๆเนี่ยเขาจะนำไปพอกดินที่ผสมกับเกลือแล้วอะนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาพอกไข่ทิ้งเอาไว้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งเหมือนกันและหลังจากนั้นเนี่ยพอก่อนที่จะนำมาสู่ มาขายให้กับผู้บริโภคเนี่ยเขาก็ค่อยไปคลุกขี้เถ้าเพื่อไม่ให้ว่าแบบอย่างคุณเจนนี่มาจับหรือว่าใส่ถุงพลาสติกแล้วรู้สึกว่า มันเลอะเทอะอะเลอะดินอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาแบบเอาแกบที่มันสีดำๆเนี่ยค่ะอืมใช่ก็นำ
อ๋อ
มาคลุกอีกทีหนึ่งแล้วก็นำมาขายก็มี2วิธีเนี้ยค่ะหลังจากนั้นก็มาเป็นไข่เค็มอย่างที่เราเห็นนี้ ค่ะ
โอเคก็หลังจากทราบเคล็ดลับดีๆแล้วนะคะขอพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าพบกับช่วงครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะ
ครัวไทยสู่ครัวโลก สนับสนุนโดย KCF เกษมชัยฟาร์ม AJ DVD AJ เครื่องเล่นคาราโอเกะ
กลับเข้าสู่ช่วงครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันแค่2คนแล้วนะคะเรามีอาจารย์มินตราอยู่ข้างๆอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีลูก
อาจารย์ค่ะวันนี้เมนูอะไรเอ่ย
ะ
วันนี้คุณจะทำพล่า
ค่ะ
จีจ้าจีจ้าอีกแล้วครู
พล่าไข่เค็ม
โอ้ เมนูนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบก็จะมีน้ำยำที่ครูสอนไปแล้ว
ค่ะ
น้ำปลา น้ำมะนาว
ค่ะน้ำมะนาว
น้ำตาลพริกเท่านั้นเองนะแล้วก็มีกุ้งมีไข่เค็ม
กุ้งหั่น
มีหัวหอม
ค่ะ
อ่าได้เลย นี่นะคะ แค่นี้เสร็จแล้วอย่าง
เดี๋ยวลูกใส่น้ำพริกเผาลงไป1ช้อนลูก
รวดเร็ว อ๋อมีน้ำพริกเผาด้วย
อ๋อน้ำพริกเผาด้วย
อ้าว 1ช้อนลูก
น้ำพริกเผาตาพันท้ายนรสิงห์
<laughs>
สีสวยมากเลย
ใช่แล้วให้จินนี่คลุก ผ้ามันต่างกับยำยังไงครู
พล่าเนี่ยเขาจะเป็นผ้า <coughs> ผ้าคือจะใส่น้ำพริกเผาเขาเรียกพล่าแดง
อ๋อ
ใส่หอมใส่กระเทียมลงไปเนี่ยก็จะใช่พล่าแดง
อืม
เป็นพร่า
โอ้นี่คลุกข้าวก็ถ้าจะอร่อยนะคุณเนาะ
น่าทานนะ น่าทานเอออันนี้คลุกข้าวอร่อย
เหมือนเป็นน้ำพริกน้อยๆ
อืมอืม
เนาะ
ใส่เลยนะคะ
ใส่เลยลูก
คนชอบจัดกันค่อนข้างเยอะไหมคะแบบสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย
โบราณก็ทานรสจัดนะลูกเพราะฉะนั้น
ต้องทานรสจัดใช่ไหมคะ
อาหารไทยเห็นไหมต้องรสจัด
อืมใช่ขนาดพวกมัสมั่นรสก็ยังจัดจ้านเลยนะคุณเนาะ
<coughs> เออเออฝรั่งก็เลยชอบไง
ใช
แต่เดี๋ยว่นี้คนไทยไปคิดผิดว่าฝรั่งทานไม่ได้มันไม่ใช่
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพล่าไข่เค็ม คุณผู้ชมสนใจก็กลับไปทำดูที่บ้านได้นะคะ หากคุณผู้ชมรักลูกห่วงหลานนะคะ ต้องติดตามรายการกับข้าวเช้านี้บาย
ชิมไปบ่นไป
ชิมไปบ่นไปค่ะ
มาแล้วค่ะกับข้าวเช้านี้มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับแมทภีรนีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแมทตรวจสอบราคากับข้าวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆแมทนี้นะคะ คุณพรพันธ์สอนมายุราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแมท
ขออนุญาตเรียกพี่
ได้เลยค่ะ
พรพันธ์ <laughs> นะคะ วันนี้พี่มีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากแมทแล้วก็คุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ค่ะวันนี้ก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับไข่เค็มมาฝากอะนะคะก็คือสำหรับบางท่านเนี่ยที่บอกว่าจริงๆแล้วถามว่าไข่เค็มเนี่ยทำมาจากไข่อะไรก็ต้องบอกเลยว่าทำมาจากไข่เป็ด วันนี้ก็เลยจะนำเคล็ดลับเกี่ยวกับเพราะว่าไข่เค็มเนี่ยก็คือต้องดองด้วยเกลือใช่ไหมคะคุณแมทบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าชอบทานนะเพราะชอบความหอมหรือรสชาติของไข่เค็มแต่บอกว่าไม่ชอบความเค็มเพราะบางทีแบบซื้อมาเนี่ยมันเค็มเกินไปใช่แล้วก็เลยบอกว่าทำยังไงเนี่ยมันจะมีไข่เค็มอยู่นะคะที่ขายแบบยังไม่ได้ต้มถ้าสมมติว่าเขาจะมีกำหนดอายุของการว่าจะนำไปต้มได้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะก็คืออย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราต้มก่อนหรือว่า
ค่ะ เค็มไป ค่ะใช่ ค่ะ
เราก็นำไปแช่ตู้เย็นเนี่ย มันก็จะช่วยให้ความเค็มเนี่ยลดน้อยลง
อ๋อค่ะแล้วมีเคล็ดลับไหมคะว่าแบบต้องกี่นาทีหรือว่ามันเป็นแบบ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่หมายว่าก็คือต้มไอ้หมายว่าล้างให้สะอาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นำไปเก็บในตู้เย็นเนี่ยก็คือจะใช้ได้ตลอดไปเลยเมื่อไหร่อยากจะทานก็นำออกมาต้มหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ทานได้เลยค่ะ
ค่ะ ดีมากๆค่ะ โอ้นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาติดตามช่วงครัวไทยสู่ครัวโลกสักครู่เดียวค่ะ
ครัวไทยสู่ครัวโลก สนับสนุนโดย KCF เกษมชัยฟาร์ม AJ DVD AJ เครื่องเล่นคาราโอเกะ
กลับเข้าสู่ช่วงครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะวันนี้นะคะเราไม่ได้ยืนกันสองคนนะคะยังมีอาจารย์อามินตรามาด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะวันนี้เมนูอะไรคะที่จะมาแนะนำท่านผู้ชม
อ๋อวันนี้ครูจะทำปูผัดไข่เค็ม
ค่ะปูผัดไข่เค็มเป็นไข่เค็มของ
อ่า ไข่เค็ม
KCF
นี่แหละ
ค่ะ
อันนี้แหละ
แล้วสำหรับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะอาจารย์
เครื่องปรุงก็จะมีแน่นอนตัวพระเอกเลย
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
มีไข่เค็มนะมีปู
ค่ะ ค่ะ
นะลูกนะแล้วก็มีผัก
ค่ะ
ผักนี่มีอะไรบ้างคะขึ้นช่าย
ผักขึ้นช่าย ผักขึ้นช่าย
ต้นหอม
ค่ะ
อะไรนะคะผักช
ผักชี
ี
ดี
นี่อะไรลูก
อะไรคะหอมหัวใหญ่พริก
พริกแดง
ค่ะพริก
ค่ะ
นะ
แดง
เริ่มกันเลย
ไข่เค็ม
เริ่มกันเลยไหมคะ
ดีกว่าค่ะเป็นเครื่อง
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันก่อนเลย
ใส่น้ำมันไปก่อน
ใส่แค่นี้เองเหรอคะครู
แค่นี้พอลูก ใส่กระเทียม
ค่ะ
ลง
อันนี้ต้องรอกระเทียมเหลืองก่อนไหมคะ
ไม่ต้องลูกเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเหลืองมา
อ่า ปูนี่เป็นปูม้า
ไปแล้ว
ใส่ผัก
ต้องเอาไป
ไปนึ่งก่อน
นึ่งก่อนใช่ไหมคะ
ไปนึ่งก่อน
ใส่กระดองมาลงไปด้วยเหรอคะครู
ใส่ลงไปด้วยเลยลูก ในนั้นมันมีมันนะลูก ใช่ในนั้นมันมีมันอ่ะ
อืม
ใช่ ปรุงด้วยน้ำตาลนิดนึงใส่น้ำตาลลงไปหน่อย
นี่ค่ะอาจารย์
เทเลยใส่เลยลูกใส่เลย
หมดเลยนะคะ
หมดเลยหมดเลย
โอ้โห
เห็นไหม ไข่แดงไข่แดงสีสวยมากเลยอ่ะ
น่าทาน
ค่ะ
ร้อย
ถ้าใครชอบรสจัดหน่อยก็อาจจะใส่พริกลงไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปหน่อยนึง
อืม
ถ้า ใส่ไม่ต้องหมดก็ได้ลูก
ใส่ขาปูลงไปก่อน
ใส่ขาปูหน่อยนั่นแหละ
เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูอะไรคะ
ปูผัดไข่
ปูอะไรลูก
ปูผัดไข่เค็มต้อง
เค็ม
เนาะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาทำเมนูใน
โอเคลูก
ค่ะขอบคุณ
วันนี้ค่ะ
จ้า
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม The Grand Four Winds Convention ศรีนครินทร์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆแบบนี้ให้เรามาถ่ายทำนะคะ อย่าลืมนะคะ หากรักลูกห่วงหลาน อย่าลืมติดตามชมรายการกับข้าวเช้านี้บาย
ชิมไปบ่นไป
ชิมไปบ่นไป
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ